สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวหยานภาเมศเคน ชื่อเล่นชื่อฝนนะคะ อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4 โรงเรียนอำนาจเจริญค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาเล่าถึงประวัติส่วนตัวโดยย่อนะคะ เกิดวันอาทิตย์ที่ 21 เดือนกรกฎาคม พศ 2539 ค่ะ แล้วก็อาหารที่ชอบนะคะ ชอบลาบหมูแล้วก็แกงพะแนงค่ะ ส่วนอาหารหวานก็บัวลอยค่ะ สีที่ชอบนะคะ เสื้อที่ใส่อยู่นี่เลยค่ะ สีเขียวเลมอนแล้วก็สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ สัตว์เลี้ยงที่ชอบชอบสุนัขแล้วก็แมวสุดท้ายก็ปลาสวยงามค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะสามารถทำมือเป็นเสียงผายลมได้ค่ะ ฟังดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วิดีโอนี้ก็ขอจบลงนะคะ ค่ะ